วันนี้ก็ส่งงานแล้วครับหนึ่งงานงานลายไม้ประตูออโต้นะครับ พี่โน่ไปเปิดให้พ่อหน่อยเร็ว ไปเร็ว ลุยหนึ่งวันจบหนึ่งวันครับ งานประตูอลูมิเนียมลายไม้ เดินเข้าไปข้างในด้วยหรอก ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อที่ช่างถนอมได้เลยนะครับ เป็นประตูลายไม้โอ๊กนะครับ กระจกสีเขียว
เว้นบอลรถน้ำมาหรอบ่ เออบอลรถนะที่
ประมาณนี้เลยนะครับ
บอลนั่งหลังตัว
ส่งงานเรียบร้อยหนึ่งวันครับวันนี้
สูบว่าหันบ่หรอ
ประตูออโต้หนึ่งบานนะครับ บานหน้าต่าง
มันเลือกเพื่อน
แบ่งสีนะครับ
มัน
นี่เขาก็เอา ยางในบุกใช่กัน
เป็นเหมือนร้านกาแฟเล็กๆนะครับ ข้างๆเป็นสนามฟุตบอลนะครับ ฟุตซอลอย่างโอเคเลยนะครับ ขอบคุณครับ